สวัสดีครับนักเรียน วันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งกับลำดับและอนุกรมคณิตศาสตร์พื้นฐานม ห้า ตอนที่ สามสิบห้า นะครับ จากตอนที่แล้วนะครับ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอัตราดอกเบี้ยแบบคงที่ก็คืออัตราดอกเบี้ยแบบไม่ทบต้น อัตราดอกเบี้ยแบบเปลี่ยนแปลงก็คืออัตราดอกเบี้ยแบบทบต้น รวมไปถึง การฝากเงิน ในลักษณะเป็นเพิ่มเงินมูลค่าของเงินที่เพิ่มขึ้น รวมถึงการจ่ายเงินเป็นงวดการฝากเงินเป็นงวดงวดเท่าๆกัน วันนี้เราจะมาพูดถึงอีกจุดหนึ่งครับ ซึ่งจะเป็นสิ่งที่นักเรียนน่าจะคุ้นเคยมาก นั่นคือการพูดถึง การผ่อนชำระครับ การผ่อนชำระนั้นไม่ได้เหมือนกับกรณีที่นักเรียนได้เรียนมาเมื่อตอนที่ สามสิบสี่ เพราะว่าเมื่อตอนที่ สามสิบสี่ นั้น เป็นการฝากเงินเป็นการเพิ่ม ในที่เรามีเงินอยู่เท่าใด เราก็เพิ่มเข้าไปเท่าเท่ากัน แต่ตอนนี้เปลี่ยนไปครับ เพราะว่านักเรียนจะต้องชำระเงิน เป็นค่าผ่อนสินค้าเป็นการชำระเงิน เราอยากให้นักเรียนดูตัวอย่างนี้ครับ การซื้อสินค้าแบบผ่อนส่งคอมพิวเตอร์ราคา หนึ่งหมื่น บาท ซื้อโดยผ่อน สิบ งวดทุกเดือน และผ่อนชำระเท่ากันทุกงวด หากผู้ขายคิดดอกเบี้ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยคิดดอกเบี้ยแบบทบต้นทุกเดือน ผู้ซื้อจะต้องชำระเงินงวดละเท่าไหร่ ถ้าคุณครูคิดแบบนี้ครับ อัตราดอกเบี้ยเนี่ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ดังนั้นถ้าต่อเดือนเราหารด้วย สิบสอง กลายเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ราคาสินค้า หนึ่งหมื่น บาท แบ่งชำระ สิบ งวด แปลว่างวดละ หนึ่งพัน บาท ดังนั้นถ้านำมารวมกันก็คือเราจะต้องชำระ หนึ่งพัน บาทที่เป็นค่างวด บวกกับอัตราดอกเบี้ยคือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คูณกับต้นเงินคือ หนึ่งหมื่น บาท กลายเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ซึ่งแบบนี้ไม่ถูกต้องครับ เหตุที่ไม่ถูกต้อง เราไปดูกันนะครับ ถ้าเราคิดเป็นงวดงวด งวดที่หนึ่งเนี่ยยอดกู้ หนึ่งหมื่น บาท ผ่านไปหนึ่งเดือนปั๊บ ต้องคิดอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ดังนั้นรวมแล้วจะกลายเป็นยอดกู้ทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาท นักเรียนชำระ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท แปลว่าค้างอยู่ เก้าพัน บาท จาก เก้าพัน บาทตัวนี้จะกลายเป็นยอดสำหรับงวดที่สอง ในงวดที่สองนั้น นักเรียนกู้มา เก้าพัน คูณกับอัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง กลายเป็น เก้าพันเก้าสิบ บาทครับ ดังนั้นยอดที่จะชำระเพื่อจะเป็นยอดถัดไปก็คือ หนึ่งพัน กับอีก เก้าสิบ บาท จากยอดนี้ก็คือการนำเอายอดค้างของคราวที่แล้วมาคูณกับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แล้วก็บวกกับยอดกู้เดิมคือ เก้าพัน กลายเป็น เก้าพันเก้าสิบ บาท พอสิ้นงวดที่สามก็จะเป็นลักษณะเดียวกัน และเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนถึงงวดที่สิบครับ นักเรียนจะสังเกตว่ายอดชำระนั้นจะไม่เท่ากันทุกงวดครับ แต่โจทย์เนี่ยต้องการให้การผ่อนชำระเนี่ยเท่ากันทุกงวด ดังนั้นคิดแบบนี้ก็ไม่ถูกอีกครับ แล้วเราจะคิดอย่างไรครับ ถ้าเป็นในลักษณะนี้ นักเรียนจะต้องคิดย้อนกลับครับ คือเราจะต้องกำหนดให้การผ่อนชำระเนี่ยเท่ากันทุกงวด คุณครูจะตั้งเป็นตัวแปรไว้ก็คือตัวแปร R แทนค่างวดที่ต้องผ่อนชำระทุกสิ้นเดือน ในที่นี้ก็คือยอดชำระ เมื่อเราเปลี่ยนยอดชำระเป็นค่า R เท่ากันทุกเดือนแล้ว เราจะทดลองคำนวณครับ จากสิ้นงวดที่หนึ่ง ยอดกู้ หนึ่งหมื่น กับอีก หนึ่งร้อย บาท เมื่อนักเรียนชำระไป R บาท จะต้องค้างจ่ายอยู่ หนึ่งหมื่น คูณกับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ลบกับ R และยอดนี้จะกลายเป็นยอดสำหรับงวดที่สอง เมื่อผ่านงวดที่สองไปแล้วปั๊บ นักเรียนครับ มันจะไม่ใช่แค่ หนึ่งหมื่น คูณ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ลบ R แต่มันจะเป็น หนึ่งหมื่น คูณ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ลบ R และทั้งหมดนี้คูณ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง อีกครั้งหนึ่งครับ เพราะผ่านไปแล้วอีกหนึ่งงวด ดังนั้นยอดกู้ในสิ้นงวดที่สอง ลบกับ R จะกลายเป็น หนึ่งหมื่น คูณกับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ยกกำลังสอง ลบกับ R คูณกับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ลบ R เพราะเราได้ชำระไปอีก R บาท และเมื่อสิ้นงวดที่สาม ใช่ครับ จะต้องเอา หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ไปคูณทั้งหมดของยอดณสิ้นงวดที่สอง กลายเป็นยอดสิ้นงวดที่สาม เท่ากับ หนึ่งหมื่น คูณกับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ยกกำลังสาม ลบกับ R คูณกับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ยกกำลังสอง ลบกับ R คูณกับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง เมื่อชำระแล้วจะกลายเป็น หนึ่งหมื่น คูณกับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ยกกำลังสาม ลบ R คูณกับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ยกกำลังสอง ลบ R คูณกับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง และลบอีก R ครับ และจะเป็นอย่างนี้ไปถึงงวดที่สิบ ดังนั้นงวดที่สิบ จะเริ่มที่ หนึ่งหมื่น คูณกับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ยกกำลังสิบ แล้วลบ R คูณกับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ยกกำลังเก้า ลบ R คูณกับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ยกกำลังแปด ไปเรื่อยๆ จนถึงลบ R คูณ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง และชำระที่ยอดสุดท้ายคือ R บาท จะกลายเป็นยอดค้าง ศูนย์ บาท กลายเป็นสมการ หนึ่งหมื่น คูณ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ยกกำลังสิบ ลบ R คูณอยู่กับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ยกกำลังเก้า ลบ R คูณกับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ยกกำลังแปด และลบเช่นนี้ไปเรื่อยๆ จนถึงลบ R และจะต้องเท่ากับ ศูนย์ คือไม่มียอดค้างชำระ จากสมการนี้ครับ คุณครูทำการย้ายสมการให้กลายเป็น R ติดบวกทั้งหมด และติดค่า หนึ่งหมื่น คูณกับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ยกกำลังสิบไว้ ลักษณะนี้จะเข้ารูปแบบที่เราเรียกกันว่า อนุกรมเรขาคณิตครับ อนุกรมเรขาคณิตนี้ เริ่มที่ R เป็นพจน์ที่หนึ่ง และคูณทีละ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง เป็นแบบนี้ทั้งหมด สิบ พจน์ จากยอดนี้ครับ เราทราบว่าพจน์ที่หนึ่งของอนุกรมเรขาคณิตนี้คือ r ครับ r ตัวใหญ่ และผลต่างที่เกิดขึ้นจาก r ที่เพิ่มขึ้นมาทีละ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง นั้น จะกลายเป็นค่าที่คูณเข้าไปกลายเป็นอัตราส่วนร่วมครับ อัตราส่วนร่วมในที่นี้เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง และคือค่า r ตัวเล็กที่อยู่ในสูตรของอนุกรมเรขาคณิต ดังนั้นเราสามารถใช้สูตรของอนุกรมเรขาคณิตในลักษณะนี้ได้ครับ r คูณกับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ยกกำลัง สิบ ลบหนึ่ง หารด้วย หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ลบหนึ่ง เข้าสูตรที่ว่า เอ หนึ่ง คูณอยู่กับ r กำลัง n ลบหนึ่ง หารด้วย r ลบหนึ่ง จากสูตรนี้ครับ เราก็จะย้ายข้างสมการให้กลายเป็น r เท่ากับครับ โดยที่ r ตัวนี้เท่ากับ เอ หนึ่ง ในสูตรอนุกรมเรขาคณิต หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ตัวนี้คือ r ตัวเล็กนะครับ สิบ คือจำนวนพจน์คือ n และ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ตัวล่างก็คือ r เมื่อเราย้ายข้างไปแล้ว เราจะพบว่าค่า r สามารถคำนวณได้ โดยการสลับเครื่องหมายบางส่วนของเลขยกกำลังที่อยู่ด้านบนครับ นักเรียนสังเกตว่า หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง กำลัง สิบ มีทั้งตัวเศษและตัวส่วน ดังนั้นคุณครูจะย้าย หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ยกกำลัง สิบ ที่อยู่ด้านบนลงมาอยู่ด้านล่าง ตัวนี้จะกลายเป็น หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ยกกำลังลบสิบ ครับ เมื่อคูณเข้าไปแล้ว เราจะได้ว่า r มีค่าเท่ากับ หนึ่งหมื่น คูณกับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หารด้วย หนึ่ง ลบ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ยกกำลังลบสิบ ครับ ค่าประมาณเท่ากับ หนึ่งพัน กับอีก ห้าสิบห้าจุดแปดสอง บาทครับ หรือเราสามารถจะคำนวณได้อีกลักษณะหนึ่งครับ การคำนวณย้อนกลับโดยใช้สูตรย้อนกลับ คุณครูจะใช้ตัวแปรเดิมคือ r แทนค่างวดที่ต้องผ่อนชำระทุกสิ้นเดือน เมื่อสิ้นงวดที่หนึ่ง เราชำระไป r บาท มูลค่าปัจจุบันของเงิน r บาทที่ชำระณสิ้นงวดที่หนึ่ง จะมีค่าย้อนกลับมาเท่ากับ r คูณกับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ยกกำลังลบหนึ่งครับ จากสูตรมูลค่าปัจจุบัน P จะมีค่าเท่ากับ S คูณกับ หนึ่ง บวก R ส่วน K ยกกำลังลบ เค เอ็น S ก็คือค่า R ตัวใหญ่คือค่างวดครับ R ส่วน K คือดอกเบี้ยต่องวด ในที่นี้ก็คือดอกเบี้ยต่อเดือนเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เค เอ็น ที่ติดลบอยู่ตรงนั้น ก็คือจำนวนงวดครับ จะไม่มีการคูณค่า K กับ N เพราะเรานับจำนวนงวดเป็นครั้งไปแล้วครับ ดังนั้น เค เอ็น ตรงนี้จะมีค่าเท่ากับ สิบ และจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ พอสิ้นงวดที่สอง การชำระ R บาทก็จะมีมูลค่าปัจจุบันเท่ากับ R คูณกับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ยกกำลังลบสอง สิ้นงวดที่สาม R ที่ชำระณงวดที่สามนั้นจะมีค่าปัจจุบันเท่ากับ R คูณกับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ยกกำลังลบสาม เป็นอย่างนี้จนถึงงวดที่สิบครับ และ ทั้ง สิบ งวดนี้รวมกันจาก R คูณกับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง กำลังลบหนึ่ง บวกกับ R คูณกับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง กำลังลบสอง ไล่ไปเรื่อยๆจนถึง R คูณกับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง กำลังลบสิบ นี้ จะต้องมีค่าเท่ากับมูลค่าเงินปัจจุบันคือ หนึ่งหมื่น บาท เป็นไปตามสมการนี้ครับ R คูณกับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง กำลังลบสิบ บวกกับ R คูณกับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง กำลังลบเก้า บวกไปเรื่อยๆจนถึง R คูณกับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง กำลังลบหนึ่ง จะต้องมีค่าเท่ากับมูลค่าของสินค้าที่ใช้ในการผ่อน เมื่อคุณครูเอา หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง กำลังสิบ ไปคูณตลอดสมการนี้ เราจะได้ R คูณกับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง บวกกับ R คูณกับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง กำลังสอง บวกกับ R คูณกับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง กำลังสาม บวกไปเรื่อยๆครับ จนถึง R คูณกับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง กำลังเก้า และบวก R จากยอดนี้จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งหมื่น คูณกับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง กำลังสิบ สมการข้างต้นนี้ก็จะเป็นลักษณะเดียวกันกับสมการที่เราได้จากวิธีคิดแบบที่แล้วครับ สมการนี้เมื่อเป็นสมการเดียวกัน ดังนั้นไม่ว่านักเรียนจะคิดโดยคิดไปทางด้านหน้า หรือคิดย้อนกลับมาในทางด้านหลัง คำตอบย่อมเท่ากันครับ ทีนี้เพื่อความสะดวกในการใช้งาน เราจะทำการสร้างสูตรขึ้นเพื่อใช้ในการแก้ปัญหาในข้อถัดไป ก่อนอื่นคุณครูจะให้ราคาคอมพิวเตอร์เป็นตัวแปร P ครับ ให้อัตราดอกเบี้ยเท่ากับ i เปอร์เซ็นต์ต่อปี และเพื่อความสะดวกครับ เนื่องจากเป็นการชำระทุกเดือนเท่าๆกัน คุณครูจะตั้งตัวแปรขึ้นเป็นตัวแปร t มีค่าเท่ากับ i หารด้วย สิบสอง คูณ หนึ่งร้อย t นี้จะกลายเป็นอัตราดอกเบี้ยต่อเดือนครับ และเมื่อได้ค่า t แล้วนั้น เราสามารถสังเกตได้ว่า t จากโจทย์เดิมคือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แทนค่าลงไปในสมการจะได้ หนึ่ง บวก t และค่า t ตามนี้ครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือจำนวนงวดครับ จำนวนงวดครูจะให้เป็น x เหตุที่ไม่ใช้ตัวแปร k เหมือนเดิม เพราะว่าเราจะไม่ทำการคูณตัวเลขอีกแล้วครับ ดังนั้นค่า x ตัวนี้จะไปปรากฏอยู่ในสมการ ณ พจน์สุดท้าย และณจุดทั้งหมดของสมการ ดังที่ปรากฏในสไลด์ครับ ดังนั้นเราสามารถสรุปได้ว่า ถ้านักเรียนจะผ่อนชำระสินค้าราคา P บาท ทุกสิ้นเดือน เดือนละ R บาท ทั้งสิ้น x งวด อัตราดอกเบี้ย i เปอร์เซ็นต์ต่อปีคิดดอกเบี้ยแบบทบต้นทุกเดือน เมื่อให้ค่า t มีค่าเท่ากับ i ส่วน หนึ่งพันสองร้อย เราจะได้ r คือค่าผ่อนต่อเดือนเท่ากับ p คูณ t หารด้วย หนึ่ง ลบกับ หนึ่ง บวก t กำลังลบ x ครับ เรามาลองดูตัวอย่างโจทย์นะครับ เก๋ ผ่อนตู้เย็นราคา สามหมื่น บาท ด้วยยอดชำระเท่ากันทุกเดือนเป็นเวลา ห้า เดือน โดยผ่อนชำระทุกสิ้นเดือน ถ้าอัตราดอกเบี้ย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีคิดดอกเบี้ยแบบทบต้นทุกเดือนแล้วเจจะต้องผ่อนชำระเดือนละเท่าไหร่ จากข้อนี้ครับ เราจึงจะใช้สูตรค่างวดผ่อนชำระ R เท่ากับ พี ที หารด้วย หนึ่ง ลบกับ หนึ่ง บวก T กำลังลบ x เราทราบครับว่าโจทย์ให้ค่า P คือ สามหมื่น บาทเป็นต้นเงิน เวลาที่ผ่อนคือ ห้า เดือน x เท่ากับ ห้า อัตราดอกเบี้ย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีต้องนำมาหารนะครับ หารให้กลายเป็นเดือนก่อน ถึงจะกลายเป็นค่า t ดังนั้นค่า p และค่า t และค่า x ก็จะเป็นดังที่เห็นบนสไลด์ครับ ที่เหลือก็เพียงแค่การแทนค่าลงไปครับ R จะมีค่าเท่ากับ สามหมื่น คูณอยู่กับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า หารด้วย หนึ่ง ลบ หนึ่ง บวก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า กำลังลบห้า และ สามหมื่น คูณกับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า เราสามารถคำนวณได้ครับว่ามันเท่ากับ สี่ร้อยห้าสิบ ดังนั้นจึงตอบข้อ สี่ เราไปดูข้อต่อไปนะครับ A ซื้อเครื่องซักผ้าราคา สองหมื่น บาท ชำระเงินดาวน์ ห้าพัน บาท ผ่อนชำระส่วนที่เหลือเป็นจำนวนเงินเท่ากันทุกสิ้นเดือนเป็นเวลา หก เดือน อัตราดอกเบี้ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี คิดดอกเบี้ยทบต้นทุกเดือน A จ่ายงวดละกี่บาท จากข้อนี้ครับ เราก็ยังใช้สูตรเดิม คือ R เท่ากับ พี ที หารด้วย หนึ่ง ลบกับ หนึ่ง บวก T กำลังลบ x เราไปดูที่โจทย์นะครับ โจทย์บอกว่าซื้อเครื่องซักผ้า สองหมื่น ชำระเงินดาวน์ ห้าพัน หมายความว่ายอดที่จะใช้ในการผ่อนไม่ใช่ สองหมื่น บาท แต่จะต้องเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เพราะเราได้ชำระเงินดาวน์ณวันที่เรานำของมาแล้ว การผ่อนชำระนั้นใช้เวลา หก เดือน หก คือค่า x ครับ อัตราดอกเบี้ย i เท่ากับ สิบสอง แปลว่าเดือนละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ดังนั้นค่า p ค่า t และค่า x ก็จะเท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง และ หก ตามลำดับ เมื่อเราแทนค่าลงไปในสูตรครับ เราจะได้ r เท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน คูณกับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หารด้วย หนึ่ง ลบกับ หนึ่ง บวก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง กำลังลบหก หนึ่งหมื่นห้าพัน คูณกับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ ดังนั้นจะต้องตรงกับข้อ หนึ่ง ไปดูสถานการณ์ต่อไปครับ J ซื้อรถยนต์ราคา เจ็ดแสน บาท ตกลงจ่ายเงินดาวน์ สองแสน บาท ผ่อนชำระส่วนที่เหลือ เป็นจำนวนเงินเท่ากันทุกสิ้นเดือนเป็นเวลา ห้า ปี ถ้าอัตราดอกเบี้ยเนี่ย หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี คิดดอกเบี้ยทบต้นทุกเดือน J จะต้องจ่ายเงินงวดละกี่บาท จากข้อนี้ครับ เหมือนกันกับทุกข้อที่ผ่านมา เราจะต้องใช้สูตรในการหาค่าผ่อนชำระจาก R เท่ากับ พี ที หารด้วย หนึ่ง ลบกับ หนึ่ง บวก t กำลังลบ x เราไปดูที่โจทย์นะครับ โจทย์บอกว่ารถยนต์ราคา เจ็ดแสน ดาวไปแล้ว สองแสน ดังนั้นมียอดที่จะใช้ในการชำระตรงนี้อีก ห้าแสน การผ่อนชำระนั้นใช้เวลา ห้า ปี ห้า ปีนะครับ อัตราดอกเบี้ย หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ถ้าเรานำข้อมูลที่อยู่ในโจทย์มาแทนค่าในตัวแปรนะครับ ใช่แหละครับ ค่า p เท่ากับ ห้าแสน แต่ค่า x ไม่ได้เท่ากับ ห้า นะครับ เพราะการชำระของนักเรียนไม่ได้ชำระ ห้า ครั้ง แต่เป็นการชำระทุกสิ้นเดือน ดังนั้น ห้า ตัวนี้จะต้องนำไปคูณกับจำนวนเดือนคือ สิบสอง แปลว่าการผ่อนเท่ากับ หกสิบ งวด อัตราดอกเบี้ย หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเปลี่ยนเป็นเดือนก็คือต้องนำ ศูนย์จุดศูนย์หก ไปหารด้วย สิบสอง เช่นกัน ดังนั้นเราจะได้ค่า p เท่ากับ ห้าแสน t เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า และ x เท่ากับ หกสิบ ครับ เรานำค่าเหล่านี้ไปแทนค่าในสมการ จะได้ค่า r เท่ากับ ห้าแสน คูณกับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า หารด้วย หนึ่ง ลบกับ หนึ่ง บวกกับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า กำลังลบ หกสิบ ครับ ห้าแสน คูณกับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า ได้ สองพันห้าร้อย ครับ ดังนั้นก็จะตรงกับตัวเลือกที่ สาม ครับ มีค่าประมาณ เก้าพันหกร้อยหกสิบหกบาท สี่สิบ สตางค์ ไปดูที่ตัวตัดภัยนะครับ K ซื้อรถยนต์ราคา เจ็ดแสน บาท ตกลงจ่ายเงินดาวน์ สองแสน บาท ผ่อนชำระส่วนที่เหลือเป็นจำนวนเงินเท่ากันทุกสิ้นเดือน เป็นเวลา ห้า ปี อัตราดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี จากข้อที่แล้ว หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ข้อนี้เป็น สี่เปอร์เซ็นต์ คิดดอกเบี้ยแบบคงที่ K จ่ายงวดละกี่บาท ข้อนี้แตกต่างจากทุกข้อที่ผ่านมาครับ เพราะการคิดดอกเบี้ยนั้นเป็นแบบคงที่ การคิดดอกเบี้ยแบบคงที่หรือ flat rate เป็นการคิดดอกเบี้ยที่แตกต่างจากกับวิธีการคิดดอกเบี้ยที่เราได้ทำการคำนวณมาครับ วิธีการคำนวณนั้นง่ายกว่ากันเยอะครับ วิธีการคำนวณเราจะต้องนำเอาค่า P ก็คือ ห้าแสน นี้ เอาจำนวนปีที่นำไปคำนวณ คือค่า x ตรงนี้ อัตราดอกเบี้ย i ตรงนี้ ไปแทนครับ แทนอะไรครับ แทนลงในสูตรหาค่าดอกเบี้ยครับ ดอกเบี้ยจะเท่ากับเงินต้นคูณอัตราดอกเบี้ยต่อปีคูณกับจำนวนปี สูตรนี้เราเรียนมาแล้วตั้งแต่ต้นเรื่องเลยครับ มันคือการคิดดอกเบี้ยแบบไม่ทบต้น ดังนั้นยอดเงิน ห้าแสน อัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดศูนย์สี่ จำนวนปี ห้า ปี ดอกเบี้ยจึงกลายเป็น ห้าแสน คูณกับ ศูนย์จุดสอง ครับ จากยอดนี้นำไปรวมกับค่างวดทั้งหมดคือ ห้าแสน บวกกับดอกเบี้ย ห้าแสน คูณด้วย ศูนย์จุดสอง และต้องหารด้วยจำนวนงวดที่ผ่อนครับ เราผ่อนทั้งหมด ห้า ปี ดังนั้นก็เท่ากับ หกสิบ งวดครับ เมื่อเราดึง ห้าแสน ออกมาจากกฎการกระจาย เราก็จะได้ค่า ห้าแสน คูณอยู่กับ หนึ่ง บวกกับ ศูนย์จุดสอง จึงตอบข้อ สาม ครับ สังเกตได้ว่า ทุกอย่างในข้อห้านี้ จะคล้ายคลึงกันกับข้อสี่ เพียงแต่ว่าดอกเบี้ยนั้นคิดแบบคงที่และอัตราดอกเบี้ยดูจะต่ำกว่าแต่จริงๆแล้ว อัตราดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีแบบคงที่นั้น แพงกว่านะครับ แพงกว่าอัตราดอกเบี้ย หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แบบลดต้นลดดอก ดังนั้นนักเรียนจะต้องคำนวณให้ชัดเจนก่อนว่าแบบไหนมันถูกกว่ากันหรือแบบไหนมันดีกว่ากันครับ เพราะไม่ได้หมายความว่าตัวเลขที่มากกว่าจะต้องจ่ายเงินมากกว่าเสมอไปมันขึ้นอยู่กับวิธีการคำนวณครับไปดูต่อครับป๋อซื้อบ้านราคาหกล้านบาทจ่ายเงินดาวเงินจองและทำสัญญารวม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผ่อนชำระส่วนที่เหลือ เป็นจำนวนเงินเท่ากันทุกสิ้นเดือนเป็นเวลา สามสิบ ปี อัตราดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี คิดดอกเบี้ยทบต้นทุกเดือน ป๋อจะต้องจ่ายงวดละกี่บาทโจทย์ข้อนี้ก็จะมีลักษณะคล้ายคลึงกันกับข้อสี่ครับ เพียงแต่ว่าโจทย์ข้อนี้นั้น นักเรียนอาจจะต้องคำนวณเยอะหน่อยด้วยเหตุผลว่าเราผ่อนถึง สามสิบ ปีครับเราไปดูวิธีการคำนวณกันนะครับสูตรค่างวดผ่อนชำระคือ R เท่ากับ พี ที หารด้วยหนึ่งลบกับหนึ่งบวก t กำลังลบ x เราไปดูที่โจทย์นะครับโจทย์บอกว่าซื้อบ้านเนี่ยราคาหกล้านจ่ายดาวจองและทำสัญญาเนี่ยรวมทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ การผ่อนชำระนั้นใช้เวลาถึง สามสิบ ปีครับอัตราดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ดังนั้นค่าที่จะได้นักเรียนจะต้องเอาค่า P จาก หก ล้านลดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ จะมีค่าเท่ากับ หก ล้านคูณ ศูนย์จุดแปด สำหรับเวลาในการผ่อน สามสิบ ปีก็จะเท่ากับ สามสิบ คูณด้วย สิบสอง ก็คือ สามร้อยหกสิบ งวด อัตราดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ต้องเปลี่ยนอัตราดอกเบี้ยนี้ให้กลายเป็นต่อเดือนครับ เพราะการคิดดอกเบี้ยนั้นคิดแบบทบต้นทุกเดือน ดังนั้นค่า P จะเท่ากับ สี่ล้านแปด ค่า T เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองห้า และค่า x เท่ากับ สามร้อยหกสิบ เราก็นำสิ่งเหล่านี้ไปแทนค่าในสูตรค่า r นั่นแหละครับ เราจะได้ว่า r มีค่าเท่ากับ สี่ล้านแปด คูณอยู่กับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองห้า หารด้วย หนึ่ง ลบกับ หนึ่ง บวกกับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองห้า กำลังลบ สามร้อยหกสิบ จากข้อนี้เราสามารถคำนวณเลขที่อยู่ที่ตัวเศษได้ เพราะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองห้า เราสามารถเปลี่ยนให้กลายเป็นส่วน สี่ ได้ ตัดก็จะกลายเป็นข้อสามครับ จากทุกข้อที่ผ่านมานะครับ นักเรียนจะได้เรียนรู้วิธีการ หาอัตราดอกเบี้ยแบบที่ เราเรียกว่าอัตราดอกเบี้ยแบบทบต้นทบดอก และการคำนวณเมื่อเป็นการคำนวณชำระจะใช้อีกคำหนึ่งว่าลดต้นลดดอก ซึ่งเป็นคำเดียวกันครับ เพราะการคำนวณทั้งสองแบบนี้เป็นลักษณะเดียวกัน การคำนวณทั้งหมด จะใช้สูตรเพียงสูตรเดียวครับ คือ R เท่ากับ พี ที หารด้วย หนึ่ง ลบกับ หนึ่ง บวก t กำลังลบ x ตัวแปรที่อยู่ในสูตรจะไม่เหมือนกับตัวแปรที่นักเรียนได้เรียนมาเมื่อ สาม ตอนที่แล้ว เพราะจะมีตัวแปรเพิ่มคือตัวแปร t ตัวแปร t นี้จะเป็นอัตราดอกเบี้ยต่อเดือนครับ และตัวแปร x คือจำนวนงวดที่นักเรียนผ่อน ดังนั้นสูตรในตอนนี้จึงแตกต่างจากทุกตอน ขอให้นักเรียนลองทำแบบฝึกหัด จากที่คุณครูให้ไปจำนวน สอง ข้อนี้นะครับ สำหรับข้อที่หนึ่งนั้น จะมีลักษณะคล้ายกันกับข้อที่แล้วที่นักเรียนได้ศึกษามา แต่คำถามนั้นไม่ได้ถามเพียงแค่ว่าผ่อนชำระเดือนละเท่าใด นักเรียนจะต้องหาว่าดอกเบี้ยทั้งหมดเท่ากับเท่าใดด้วย คุณครูคิดว่าน่าจะพอทำได้ สำหรับข้อสองนั้นจะเป็นการตรวจสอบว่าอัตราดอกเบี้ยแบบใดได้อัตราที่ดีกว่ากัน นักเรียนจะต้องคำนวณทั้งสองแบบ และคำนวณว่าค่าดอกเบี้ยแบบใดเป็นผลดีมากกว่ากัน คุณครูขอให้นักเรียนทดลองทำนะครับ และตรวจสอบคำตอบจากที่คุณครูกำลังจะให้ต่อไปนี้ หวังว่านักเรียนจะเข้าใจในเนื้อหาสาระของวันนี้นะครับ และคราวหน้าเราจะนำเอาสูตรทุกสูตรที่นักเรียนได้เรียนมารวมถึงสูตรในวันนี้มาประยุกต์รวมกัน และใช้ในข้อหลายๆข้อ และเราจะได้นำเอาสูตรที่เราเรียนมาไปประยุกต์ใช้ในสถานการณ์ที่นักเรียนอาจจะคิดว่ามันก็ใกล้เคียงกับสิ่งที่นักเรียนเป็นอยู่ในปัจจุบัน แล้วเจอกันครับ
ผลิตรายการโดย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน